จะเป็นยังไงเมื่อเขากลับมาเยี่ยมครอบครัวแต่ดันเกิดเหตุฆาตกรรมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา 15 ปีก่อนเลยตามมาทำลายชีวิตเขาอีกครั้งสวัสดีครับพบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยมินิซีรีส์อาชญากรรมระทึกขวัญของทาง Netflix เรื่อง The Survivors นำแสดงโดยเดเมียน กราวี โรบิน มันคอม เยรินฮา ชาลี วอลเกอร์ และเจสสิก้า เดอเกา ในอดีตเมื่อแม่ชวนพี่กับเพื่อนของพี่พูดคุยก็ทำให้รู้ทั้งคู่ทำทัวร์ดำน้ำและด้วยที่กิจการกำลังไปได้สวยพี่เลยอยากเพิ่มทำทางเหนือเข้ามาในเส้นทางโดยจะวานให้เคียร์แลนด์กับเพื่อนของเขาช่วยทำแผนที่แล้วให้ค่าจ้างเป็นเบียร์1ลังซึ่งทันทีที่เขาตอบตกลงแม่ก็เตือนให้คอยทำตอนที่น้ำลดในขณะที่พ่อก็ขอแบ่งค่าจ้างจากเขาครึ่งหนึ่งทุกคนเลยหัวเราะกันยกใหญ่ ปัจจุบันขณะแม่พาเคียร์แลนด์มาช่วยกันทาสีทับคำหยาบที่มีคนแอบมาพ่นไว้แม่ก็ถามเมื่อวานเขามาที่นี่เหรอเขาเลยตอบใช่แถมไม่ลืมล็อกประตูด้วยแม่จะแปลกใจเพราะเห็นกุญแจถูกเปิดค้างไว้อยู่แต่ด้วยที่มองเข้าไปแล้วไม่เห็นอะไรหายแม่จึงไม่ได้พูดอะไรณลานกลางเต็นท์เมื่อนักท่องเที่ยวชายตื่นและพบคู่หูพาตำรวจมาเพื่อจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับบรอนตี้นักท่องเที่ยวที่ตกใจเพราะมีของผิดกฎหมายก็รีบวิ่งหนีโชคร้ายที่วิ่งไปชนเข้ากับนักท่องเที่ยวอีกคนคู่หูเลยจับตัวนักท่องเที่ยวชายเอาไว้ได้ณสถานีตำรวจเมื่อนักสืบสอบปากคำนักท่องเที่ยวชายนักท่องเที่ยวก็บอกตอนรู้จักบรอนตี้เพราะหล่อนทำงานอยู่ที่ร้านอาหารส่วนที่มีคนเห็นตนทะเลาะกันก็เพราะตนมาที่ประเทศนี้เพื่อหาความสนุกแต่บรอนตี้ต้องการมากกว่านั้นนักสืบเลยแซะเพราะแบบนั้นพอบรอนตี้เสียชีวิตนายถึงหนีไปทันทีสินะ นักท่องเที่ยวและอึกอักในขณะที่นักสืบก็จะขอเก็บตัวอย่าง DNA แต่นักท่องเที่ยวชายก็ไม่ยอมเนื่องจากรู้กฎหมายว่าตนสามารถปฏิเสธได้นักสืบกับคู่หูเลยโมโหแต่อย่างน้อยก็ยังได้ตัวอย่าง DNA มาอยู่ดีเพราะหมอนั่นดื่มน้ำทั้งคู่เลยเก็บแก้วไปตรวจซะเลยส่วนแม่จังหวะที่ไปช่วยพ่อโกนหนวดแล้วแต่งเนื้อแต่งตัวให้เพราะวันนี้พ่อจะต้องไปให้ปากคำพ่อที่ไม่พอใจก็บีบแขนแล้วตะโกนใส่หน้าแม่เนื่องจากไม่ชอบที่แม่ทำราวกับพ่อเป็นเด็กแม่จึงเอ่ยขอโทษแล้วปล่อยให้พ่อได้ทำอะไรเองโดยที่ลึกๆแล้วก็เครียดที่ช่วงนี้พ่อคุ้มดีคุ้มร้าย ต่อมาเมื่อพ่อไปพบนักสืบพ่อก็ยอมให้คู่หูเก็บตัวอย่าง DNA ทว่าพอนักสืบถามอะไรแม่ก็จะคอยชี้นำหรือไม่ก็ตอบแทนนักสืบเลยต้องบอกให้แม่หยุดพูดนั่นเลยทำให้แม่ไม่พอใจมากด้านนักสืบเมื่อได้ยินพอจำไม่ได้ว่าคืนเกิดเหตุพ่อได้ออกไปไหนหรือเปล่านักสืบก็หันไปถามเคียร์แลนกับแม่ซึ่งแม่ก็อ้างแม่นอนหลับลึกในขณะที่เคียร์แลนก็บอกเขาเองก็หลับเป็นตายเช่นกัน หลังพ่อนั่งนึกอยู่พักใหญ่พ่อก็จำได้ว่าคืนเกิดเหตุพ่ออยู่ที่ชายหาดแล้วก็เห็นแสงไฟแต่ไม่รู้ว่าเป็นแสงจากรถเรือหรือไฟฉายคู่หูเลยขอให้พ่อช่วยดูรูปมีใครในนี้อยู่ที่ชายหาดด้วยไหมทว่าพ่อก็ชี้มั่วไปเรื่อยนักสืบเลยเปลี่ยนเป็นถามพ่อพอจะจำอย่างอื่นได้อีกไหมสุดท้ายพ่อเลยหลุดพูดเธอไม่ควรอยู่ตรงนั้นพ่อบอกเธอแล้วให้กลับบ้านนักสืบจึงรีบถามพ่อได้คุยกับบรอนตี้เหรอทว่าพ่อก็เล่าไปเรื่อยว่าคืนนั้นมีพายุเข้าแม่เลยห้ามไม่ให้พ่อพูดพร้อมตอบคำถามแทนพ่อว่านั่นไม่ใช่บรอนตี้พ่อจำสลับกันนักสืบเลยอยากรู้พ่อพูดถึงใคร แล้วทันทีที่แม่ตอบว่าแกบบี้พ่อก็ร้องไห้ออกมาไม่หยุดจากนั้นก็โวยวายนักสืบยกใหญ่ทำไมต้องถามกันแบบนี้ด้วยลูกชายของผมเพิ่งจะจากไปนะแม่ที่เห็นพ่ออาการไม่ค่อยดีเลยบอกเคียร์แลนด์ให้ช่วยกันพาพ่อกลับบ้าน ด้านมีอาเธอแวะไปหานักเขียนเนื่องจากได้ยินทิสบอกให้มาคุยกับนักเขียนเพราะนักเขียนเป็นเพื่อนกับบรอนตี้นักเขียนเลยเล่าให้ฟังว่าบรอนตี้สนใจเรื่องแกบบี้มากเพราะโกรธที่พอใกล้ถึงวันครบรอบทุกคนเอาแต่พูดถึงชายหนุ่มสองคนแต่แกบบี้ถูกลืมบรอนตี้เลยอยากทำอะไรบางอย่างทว่ายังไม่ทันจะคุยจบแอสก็มาขโมยของที่บ้านของนักเขียนนักเขียนกับแอสเลยมีปากเสียงกันจนทำให้รู้นักเขียนซื้อบ้านหลังนี้มาจากย่าของแอสแอสที่ไม่พอใจเพราะนักเขียนซื้อไปถูกแถมยังไม่ใช่คนเมืองนี้เลยมักจะมาระรานอยู่เสมอๆหลังมีอาออกไปห้ามแอสไม่ให้ทะเลาะกับนักเขียนจนแอสยอมกลับแต่ไม่ไว้เอาของติดไม้ติดมือไปด้วยมีอาก็ขอตัวกลับเช่นกันเนื่องจากลูกเริ่มงอแงจังหวะที่แม่กับเคียร์แลนด์พาพ่อไปว่ายน้ำนักสืบที่ไปพูดคุยกับตำรวจก็ได้รู้พ่อของเคียร์แลนด์เคยเป็นครูสอนพละและประธานสโมสรโรตารี่แถมยังเป็นแชมป์อาสาสมัครพิทักษ์หาดด้วยเนื่องจากเป็นคนเก่งรอบด้านส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างพ่อกับแกบบี้คือพ่อเป็นคนสุดท้ายที่เห็นแกบบี้ตอนยังมีชีวิตอยู่โดยตอนนั้นแกบบี้เดินไปที่แหลมพ่อเลยเตือนให้แกบบี้กลับบ้านเนื่องจากพายุกำลังมาแต่แกบบี้ก็ไม่ได้กลับสุดท้ายเลยโดนคลื่นสูงซัดจนพลัดตกจากแหลมซึ่งตอนนั้นคนที่ทำคดีนี้ก็คือจ่านักสืบที่เห็นบรอนตี้หมกมุ่นกับคดีนี้มากเลยขอดูรายงานการสืบสวนเผื่อจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องต่อมาเมื่อนักสืบไปคุยกับพ่อแม่ของบรอนตี้แล้วแจ้งให้ทั้งคู่ทราบว่านี่เป็นคดีฆาตกรรมพอนักสืบสอบถามข้อมูลก็ได้รู้พ่อแม่ไม่เคยได้ยินบรอนตี้พูดถึงหลานแต่เคยได้ยินชื่อนักท่องเที่ยวชายเนื่องจากบรอนตี้เคยเจอหมอนั่นที่แคนเบอร์ราคบหากันอยู่ 2-3 เดือนจากนั้นก็เลิกลากันเนื่องจากหมอนั่นเป็นพวกชอบเหยียดนักสืบเลยเดางั้นนักท่องเที่ยวชายก็คงจะตามบรอนตี้มาถึงที่นี่แต่จะใช่คนร้ายหรือเปล่าคงต้องรอผลการสืบสวนซึ่งน่าจะกระจ่างในเร็วๆนี้เพราะมีตัวอย่าง DNA แล้วนั่นเอง ด้านนักสืบพอรู้จากคู่หูว่านักท่องเที่ยวชายซื้อตั๋วเครื่องบินและจะออกเดินทางพรุ่งนี้ตอน 9 โมงเช้านักสืบก็ถามเราจะได้ผลตรวจเมื่อไรคู่หูเลยตอบน่าจะฉิวเฉียดมากส่วนลิฟจังหวะที่กลับมายังที่พักแล้วจะเอาโทรศัพท์ของบรอนตี้ไปวางคืนไว้ที่เดิมตำรวจก็มาลิฟเลยต้องเก็บโทรศัพท์เอาไว้ก่อนจากนั้นก็อ้างเธอมาที่นี่เพราะคิดว่าตำรวจตรวจสอบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตำรวจเลยบอกใช่เพียงแต่วันนี้พ่อแม่ของบรอนตี้จะมาเก็บข้าวของลิฟที่ได้รู้จักพ่อแม่ของบรอนตี้แล้วได้ยินทั้งคู่เล่าให้ฟังว่าบรอนตี้พูดถึงเธอแต่ในแง่ดีๆเธอก็รู้สึกแย่และโดยที่ทนเห็นทั้งคู่เสียใจไม่ไหวก็ขอตัวกลับ เมื่อลิฟแวะไปหาแอสก็ปรึกษาเธอจะเอามือถือของบรอนตี้ไปไว้ที่ร้านแล้วอ้างว่าเจออยู่ที่นั่นดีไหมแต่แอสก็ไม่เห็นด้วยเนื่องจากจะดูน่าสงสัยแอสเลยจะเอาไปทำลายทิ้งทว่าชอนก็เห็นทั้งคู่คุยกันอยู่พอดีเลยออกมาถามมีอะไรหรือเปล่าเพราะคิดว่าทั้งคู่ทะเลาะกันลิฟเลยรีบทำตัวเป็นปกติแล้วขอเครื่องดื่มจากชอนด้านชอนเมื่อได้ยินลิฟระบายเรื่องรู้สึกแย่ที่เจอพ่อแม่ของบรอนตี้ยิ่งรู้บรอนตี้พูดถึงเธอแต่ในแง่ดีๆทั้งๆที่เธอไม่ชอบบรอนตี้แถมยังทำแย่ๆใส่ด้วยเพราะบรอนตี้ชอบมาปั่นหัวทริสหรือแม่ของเธอจนแม่คิดไปว่าแกบบี้ยังอยู่ชอนก็รู้สึกเห็นใจเธอมากเพราะเรื่องนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยส่วนลิฟพอคุยกับชอนได้สักพักเธอก็ขอถามเพื่อความมั่นใจคืนที่บรอนตี้ถูกฆาตกรรมแอสอยู่กับชอนจริงๆใช่ไหมซึ่งทันทีที่ชอนตอบใช่เรานั่งเล่นเกมอยู่ด้วยกันทั้งคืนลิฟที่ไม่เชื่อก็ถามแอสบอกให้นายพูดอย่างนั้นเหรอทว่ายังไม่ทันที่ชอนจะได้ตอบแอสที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็ออกมาชวนลิฟอยู่ทานข้าวด้วยกันแต่ลิฟก็ติดธุระจึงขอตัวกลับครับ ที่บ้านเคียแลนพบจ่าซึ่งเป็นเพื่อนของพ่อมาเยี่ยมและก็ได้เล่าให้แม่ฟังว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวชายยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยหลักแม่เลยเบาใจในขณะที่จ่าก็ถามเคียแลนจะลงแข่งในแมตช์รำลึกด้วยไหมแต่ยังไม่ทันที่เคียแลนจะได้ปฏิเสธแม่ก็ตอบออกมาเสียก่อนว่าแน่นอนเขาเลยถามแล้วคนอื่นๆจะไม่ว่าเหรอแม่เลยบอกใครมีปัญหาก็ให้มาคุยกับแม่มีอาที่รู้จะต้องอยู่ต่อจึงไม่ค่อยจะสบายใจนัก จังหวะที่จ่าเข้าไปคุยกับพ่อแล้วแม่บอกกับเคียแรนว่าจ่าเป็นเพื่อนแท้ของพ่อและพาพ่อไปเดินเล่นด้วยกันทุกอาทิตย์แม่เลยว่างจึงอยากชวนเขาไปดำน้ำด้วยกันช่วงบ่าย ตอนแรกเขาก็ปฏิเสธเนื่องจากรับปากมีอาไว้ว่าวันนี้เขาจะอยู่ดูแลลูกมีอาที่อยากให้ความสัมพันธ์ของเขากับแม่ดีขึ้นเลยบอกให้เขาไปเถอะเธอจะดูแลลูกเอง ขณะเคียแลนกำลังพูดคุยกับแม่อย่างสนุกสนานแล้วเดินทางมาถึงท่าเรือเขาก็พบแม่ชวนหลานกับชอนไปดำน้ำด้วยแม้เขาจะไม่ค่อยพอใจแต่ก็ยอมทักทายหลานโดยที่หลานก็ยอมคุยกับเขาดีๆเช่นกันเพราะแม่ขอไว้นั่นเองส่วนพ่อเมื่อออกไปเดินเที่ยวกับจ่าพอได้ทบทวนความหลังพ่อก็เริ่มจำนั่นจำนี่ได้แถมพอพ่อทำไอศครีมตกพอที่นึกบางอย่างออกก็เล่าให้จ่าฟังว่าวันนั้นพ่อเจอแกบบี้พ่อเลยบอกให้แกบบี้กลับบ้านเพราะพายุกำลังมาทว่าแกบบี้กลับมาถามหาเคียแลนพ่อเลยสงสัยแกบบี้ตามหาเคียแลนทำไม จ่าที่ถูกพ่อซักไซ้เลยอึกอักก่อนจะไม่ยอมตอบและชวนพ่อกลับบ้าน ด้านเคียแลนเมื่อได้ยินแม่พูดเล่นกับชอนและหลานเกี่ยวกับการดำน้ำในวันเกิดแม่เมื่อปีก่อนเขาที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็รู้สึกแย่แล้วยิ่งแม่เพิ่งจะมาบอกว่าวันนี้เป็นการดำน้ำเพื่อระลึกถึงพี่กับเพื่อนของพี่อีกเขาก็ยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ จังหวะที่เคียแลนดำน้ำตามทุกคนไปและเขาเห็นแม่หลานและชอนจับมือกัน3คนเขาที่นึกถึงคำด่าของแม่ที่ว่าเขาไม่ควรออกไปที่ถ้ำและเป็นเพราะเขาพีเลยจากไป พอที่เห็นเขาถูกแม่ต่อว่าก็พยายามห้ามแม่แล้วบอกนั่นไม่ใช่ความผิดของเขาแต่แม่ก็ยังจะด่าไม่หยุดเขาที่ตอนนี้รู้สึกอึดอัดจนเริ่มจะหายใจไม่ออกเลยเลิกดำน้ำจนทุกคนต้องรีบตามเข้ามาดูว่าเขาเป็นอะไรไปด้านเคียแลนเมื่อเห็นหลานยิ้มเยาะเขาก็ไปมีเรื่องกับหลานเพราะคิดว่าหลานต้องแอบทำอะไรกับถังออกซิเจนของเขาเป็นแน่แต่หลานก็ปฏิเสธในขณะที่ชอนก็บอกชอนเป็นคนเตรียมถังให้เขาเองแม่ที่เห็นเขายังไม่เลิกโวยวายเลยด่าจนเขาเผลอสวนเขาน่ะเหรอบ้าแม่ต่างหากที่โคตรบ้าเขาเป็นแบบนี้ก็เพราะแม่นั่นเลยทำให้แม่โกรธดังนั้นพอกลับมาถึงฝั่งแล้วแม่ได้ยินเขาเปรยเขาไม่รู้มาก่อนเรื่องวันนี้เราจะมาดำน้ำเพื่อพี่กับเพื่อนพี่แม่ก็บอกแล้วจะให้เรามาดำน้ำเพื่อระลึกถึงแกหรือยังไงกัน ส่วนมีอาเมื่อเห็นเคียแลนร้องไห้กลับมาทางที่เธอคิดว่ากิจกรรมในวันนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับแม่ดีขึ้นเธอก็รีบเข้าไปปลอบเขาโดยที่เขาก็เอาแต่ร้องไห้และไม่พูดอะไรออกมาสักคำ ที่สนามบินจังหวะที่นักท่องเที่ยวชายไปเช็คอินก็ทำให้เห็นตำรวจยังคงตามดูอยู่เพราะยังทำการจับกุมไม่ได้เนื่องจากผลตรวจ DNA ยังไม่ออกนักสืบและคู่หูเลยลุ้นทว่าก็ตรงกับช่วงเวลาที่ต้องแถลงคดีพอดีนักสืบจึงต้องอยู่ในที่ประชุมส่วนมีอาเมื่อเจอนักเขียนมาร่วมประชุมกับทุกคนเธอก็แนะนำนักเขียนให้รู้จักกับเคียรันซึ่งนักเขียนก็อยากมาขอโทษเธอเรื่องวันก่อนที่ทำตัวแย่ให้เห็นเธอเลยบอกเธอเข้าใจ ซึ่งพอนักเขียนขอตัวเพราะมีคนมาสัมภาษณ์เคียร์แลนก็แอบแซวมีอาว่าหมอนี้เหมือนจะชอบเธอนะ จังหวะที่นักสืบแถลงคดีแล้วขอชาวเมืองช่วยมาให้ข้อมูลเพราะทุกรายละเอียดมีความสำคัญอีกอย่างกล้องโทรศัพท์และโน้ตบุ๊กของบรอนตี้ก็หายไปจึงอยากให้ผู้ที่เอาไปนำมาส่งคืนก็เป็นเวลาเดียวกับที่นักท่องเที่ยวชายไปซื้อเครื่องดื่มและผลตรวจยังไม่ออกในขณะที่แม่ของบรอนตี้ก็ขึ้นมาขอให้ชาวเมืองช่วยพอที่เห็นแม่ของบรอนตี้ร้องไห้แล้วนึกถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นขึ้นมาว่ามีน้ำทะเลและศพของบรอนตี้พอที่เริ่มจะสติแตกก็โวยวายผมอยากกลับบ้านจนแม่กับเคียร์แลนต้องทำตามที่พ่อต้องการเพราะคนอื่นๆหันมามองพ่อกันเป็นตาเดียวทันใดนั้นคู่หูก็มาบอกนักสืบผลตรวจ DNA ออกแล้วตรงกันเป๊ะนักสืบจึงให้ตำรวจมาทำหน้าที่ต่อจากนั้นนักสืบกับคู่หูก็รีบเดินทางไปจับกุมคนร้าย ด้านนักท่องเที่ยวชายเมื่อถึงเวลาขึ้นเครื่องก็รีบเดินจ้ำอ้าวโดยมีตำรวจสองนายตามมาติดๆแล้วทันทีที่ตำรวจพวกนั้นได้รับวิทยุทางด้านมีอาก็มาปรึกษาเคียรันว่าเรากลับบ้านของเรากันไหมเพราะเห็นเขาเครียดหลายเรื่องอีกอย่างเธอก็ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วแต่เขาก็กลับไม่ได้เนื่องจากแม่บอกคนอื่นๆแล้วเรื่องเขาจะลงแข่งบอลเธอเลยถอนหายใจออกมาเขาที่เห็นเขาแบบนั้นเลยเปลี่ยนใจและบอกกับเธอว่าช่างมันเรากลับกันเถอะนั่นเลยทำให้มีอาดีใจมากครับ จังหวะที่นักสืบลุ้นจะจับคนร้ายได้ไหมก็เป็นเวลาเดียวกับที่นักท่องเที่ยวชายเดินเข้าเกตแล้วพอหันไปมองพวกตำรวจก็พบพวกนั้นไม่อยู่แล้วหมอนั่นเลยงุนงงในขณะที่เคียร์แลนด์กับมีอาก็พบนักสืบพาตำรวจมาที่นี่เพื่อทำการจับกุมพ่อเนื่องจาก DNA ที่เจอในปากและตรงชุดชั้นในของบรอนตี้ตรงกับของพ่อเป๊ะนั่นเลยทำให้ทั้งคู่รวมถึงแม่ตกใจมากแถมพอพวกตำรวจบุกค้นบ้านไม่นานนักพวกนั้นก็ไปเจอกล้องของบอนตี้ซ่อนอยู่ในห้องเก็บของที่เคยมีใครบางคนมาพ่นคำด่าไว้สุดท้ายพ่อเลยถูกนักสืบควบคุมตัวแม้แม่จะพยายามขวางแต่ก็ไม่สำเร็จพ่อจึงร้องไห้ไม่หยุดโดยที่เคียร์แลนกับมีอาก็ได้จะยืนตกใจกันอยู่ตรงนั้น ก็จบแล้วนะครับกับซีรีส์ The Survivors episode ที่ 3 เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ